สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
การแผ่เมตตาเนี่ยหมายถึงการแผ่ขยายกระแสแห่งใจของเราไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งก็เป็นการทั้งที่ ให้อภัยให้อโหสิกรรม และก็ขออภัยต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เวียนตายเวียนเกิด พบกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วน แล้วก็ได้กระทบกระทั่ง ทำให้เจ็บทำให้ปวดทำให้ เดือดร้อนอะไรต่างๆเพราะว่ามนุษย์ทุกคนสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เวียนตายเวียนเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเลยว่า ไม่มีแผ่นดินใดบนโลกใบนี้แม้แต่ตารางนิ้วเดียวที่เราทั้งหลายจะไม่เคยตาย ดังนั้นเราเกิดตายมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วนนับครั้งไม่ถ้วน มันจึงมีเรื่องที่กระทบกระทั่งทำให้เดือดร้อน ต่อกันและกันของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นการกระส่งกระแสใจของเราไปเนี่ยก็เพื่อที่จะ ขออภัยในสิ่งที่เราได้ทำให้เขา เจ็บได้ปวดได้เดือดได้ร้อนได้ทุกข์ใจอะไรต่างๆ ซึ่งก็ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ได้พบเจอกันภพชาติใดก็ขอให้เป็นกัลยาณมิตรเป็นสาธมิกได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน จนกระทั่งถึงเข้านิพพาน ส่วนใครที่ได้เคย ทำร้าย เราไว้ทำให้เราต้องเจ็บปวดทำให้เราต้องทุกข์ทรมานแล้วก็ให้อโหสิกรรม ไม่ขอจองเวรอะไรต่อใคร เป็นการที่แผ่กระแสใจออกไป แล้วก็การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอานิสงส์ผลบุญได้อย่างมหาศาลมากซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสเอาไว้เลยว่าการ แผ่เมตตาเนี่ยใช้เวลาเวลาสั้นๆแต่ได้อานิสงส์มหาศาลเหลือเกิน ซึ่งท่านได้ตรัสไว้ในพระสูตรที่มีชื่อว่าโอขาสูตร ครั้งที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่เจตวันวิหารในกรุงสาวัตถีนะ ที่ท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีสร้างถวายเป็นพระอารามในพุทธศาสนา พระองค์ทรงสอนเรื่องการเจริญเมตตาหรือแผ่เมตตาแก่พระภิกษุสงฆ์ ทั้งหลายที่ประชุมนั้นอยู่ที่นั่นว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดพึงให้ทานถึงร้อยหม้อในตอนเช้า กลางวันและเย็น ผู้ใดเจริญเมตตาเพียงชั่วครู่ของการหยดของน้ำนม จากเต้าแม่วัวในตอนเช้า กลางวันและเย็น การเจริญเมตตา มีผลเท่ากับการทำทานด้วยหนึ่งร้อยหม้อสามเวลา ภิกษุทั้งหลาย พึงศึกษาและเจริญเมตตาให้มากและมั่นคงเถิด เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาเนี่ย เป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากนะ เพราะว่าการแผ่เมตตามันใช้เวลาแค่นิดเดียวแค่น้ำนมวัวหยดลงถึงพื้นดิน เท่านั้นเองไม่ถึงหนึ่งนาที แต่ว่าการทำทานด้วยวัตถุทานเยอะแยะมากมายจึงต้องใส่ลงในหม้อถึงร้อยหม้อถึงสามมื้อเนี่ยมันใช้เวลามากมายมหาศาลแต่ไม่ได้ผล เท่ากัน นะดังนั้นบางครั้งในพุทธศาสนาก็ยังกล่าวถึงการเจริญสมาธิหรือการแผ่เมตตา ว่ามันใช้เวลาน้อยสั้นมากเพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียวแค่ไก่กระพือปีกแค่งูแลบลิ้นหรือช้างกระดิกหู นั่นมันจึงเป็นที่ประจักษ์ว่ามันเสียเวลาเพียงนิดเดียวแต่ว่าได้ผลบุญที่มหาศาลมากนะดังนั้นเรื่องที่เราได้สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นหรือก่อนที่เราจะหลับตาพักผ่อนกายาของเราในคืนนั้นแล้วก็แผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่จะอโหสิกรรม ที่จะ ขออภัยทาน ทำไมถึงการแผ่เมตตาถึงได้อานิสงส์มากมายอย่างนี้ก็เพราะว่าการแผ่เมตตาของเราเนี่ยมันคือการให้อภัยต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย การให้อภัยเนี่ยเป็นการให้ที่สุดยอดที่สุด ที่ว่าการให้ธรรมะ เป็นการให้ที่เยี่ยมยอดที่สุดยอดที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เราจะให้ธรรมะอีกสักเท่าไหร่มากมายเท่าไหร่แต่ถ้าเราใจของเราไปให้อภัยเนี่ยมันจะไม่บังเกิดอะไรขึ้นและต้องให้อภัยทานเท่านั้นมันถึงจะเข้านิพพานได้ ต้องให้ อภัยแม้กระทั่งกิเลสที่มันทำร้ายเราเกาะกินกัดใจเราเรายังต้องให้อภัยมัน เราถึงจะเข้านิพพานได้ ดังนั้นหลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จแล้วนั่งสมาธิเสร็จแล้วหรือเรากำลังจะตับหลับตาเข้าสู่ทิฏฐารมณ์เนี่ยให้ขยายใจของเราแล้วก็ แผ่เมตตาให้กับสัตว์ทั้งหลาย และวิธีการที่จะแผ่เมตตาและให้ผลมากที่สุดคือให้รู้สึกว่าเป็นกระแส บุญสีขาว นะบริสุทธิ์เลยให้แผ่ซ่านออกจากกลางกายของเราคือบริเวณสะดือขึ้นไปสองนิ้วนั่นแหละให้แผ่เป็นวงขยายไปกว้างที่สุดนั่นแหละคือการ ส่งหรือว่าแผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายซึ่งจะเป็นการกล่าวภาษาบาลีง่ายๆว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดสิ้นเอาเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดสิ้นอภยาปชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดสิ้นอนิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น สุขีอัตนังปริรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้ท่านสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นอนันตชะที่เกิดเป็นชลาพุชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวเถิด เมื่อเราส่งกระแสใจกระแสจิตอย่างนี้แล้วก็เรามีความรู้สึกว่ากระแสบุญความดีความสุขทั้งหลายได้แผ่ซ่านออกไปจากศูนย์กลางกายเราสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ เรากำลังให้อภัยทานก็ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนตายเวียนเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนและต้องมาเจอมาทำความกระทบกระทั่งกันมันก็จะหมดไป เกิดมาทุกภพทุกชาติเราจะเหลือแต่ใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ นี่คือวิธีแผ่เมตตาที่ถูกต้องและจะได้อานิสงส์ผลบุญมากอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสเอาไว้นั่นเอง